สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายานยารินทศินีเทวีนะคะ รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรมาแบ่งปันลูกหลาน คลิปนี้ก็เป็น คำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกัลยาณมิตรที่แท้จริงนะคะ ที่จะเป็นไปในการที่จะทำให้เราพัฒนาในการปฏิบัติมากขึ้น จริงๆกัลยาณมิตรเนี่ย ว่ากันจริงๆเลยคือหมายถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ที่ จะเขาเรียกว่าคุณธรรมก็จะสูงกว่าเราสามารถนำพาเราไปในทางที่ดีดีในที่นี้เนี่ยไม่ใช่แค่ขั้นทำความดีแต่แต่ดีในทางพระพุทธศาสนาคือการเจริญปัญญานะคะสู่ความหลุดพ้น นะคะดังนั้นก็จะหมายเอาถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ในยุคนี้นะคะก็เหมือนกับใช้คำว่ากัลยาณมิตรกับเพื่อนกับเพื่อนที่เป็นเพื่อนปกติที่ทำบุญด้วยกันหรือว่าชอบทางธรรมเหมือนกันอะไรเงี้ยก็จะเรียกกันว่ากัลยาณมิตรนะคะอ่าทีนี้เนี่ยเอ่อบางคนเนี่ยก็เหมือนกับว่าคือยังไงอะคะเราก็ลองดูเหมือนกับเวลาเราไปคอร์สใช่ไหมคะเอาเพื่อนปฏิบัติทั้งหมดเนี่ยต่างก็เป็นกัลยาณมิตรทั้งนั้นน่ะแต่ว่าด้วยการที่ไม่คุยไม่รบกวนกันกัลยาณมิตรก็คือต้องเอื้อเฟื้อ ให้ แต่ละท่าน สามารถปฏิบัติได้เต็มที่นะคะก็คือมีน้ำใจเผื่อแผ่เรากวาดทางเดินอย่างเงี้ยเออคนเขาจะได้เดินสะดวกนี่คือเรามีความเป็นกัลยาณมิตรให้กับเพื่อนผู้ปฏิบัติเงี้ยหรือปิดประตูให้เบาอย่างเงี้ยนะก็มีความเป็นกัลยาณมิตรให้กับเพื่อนผู้ปฏิบัติเราจะได้ไม่รบกวนเขา นะคะดังนั้นเนี่ยเราลองเปรียบเทียบเอานะคะกัลยาณมิตรที่เราไปปฏิบัติธรรมกับกัลยาณมิตรที่เราคบหาอยู่อย่างนี้บางคนว่าชวนไปกินเหล้าชวนไปอ่ายังไงอะ ช้อปปิ้งชวนนินทาคนอื่นชวนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะเราก็น่าจะ ทราบได้แล้วนะคะว่าอะไรที่จะเป็นกัลยาณมิตรถ้าเกิดเรามุ่งว่ามุ่งหวังขนาดจะเป็นกัลยาณมิตรเพื่อให้การปฏิบัติของเราดีขึ้นก็ต้องเป็นผู้ที่มีธรรมสูงกว่าเราหรือไม่ก็เป็นผู้ที่เอื้อเฟื้อให้เราได้สามารถปฏิบัติดีขึ้น นะคะเวลาที่เราชวนคุย ก็เลยเอ่อบางคนถามว่าไม่ให้คุยกันเลยเหรอนะคะ <laughs> มันก็อาจจะเป็นคำถามที่ดูดูเหมือนกับประชดไปนะคะมันไม่ใช่ว่าไม่ไม่คุยอะไรกันเลยนะคะแต่จริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าจริงๆนะถ้าธรรมะของเราเนี่ยมันคือมันถึงขั้นสันโดษอะนะคะความที่อยากจะคุยอะไรเนี่ยมันจะน้อยลงไม่ว่าจะคุยเรื่องอะไรนะคะแต่เราเราย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าเวลาที่เราคุยอย่างเฮฮาสังสรรค์ปาร์ตี้เดี๋ยวก็คุยเรื่องคนนู้นคุยเรื่องคนนี้คุยเรื่องฉันชอบอันนี้เรื่องคนนั้นก็ไปไปมาๆมันจบท้ายด้วยด้วยการคุยเรื่องของคนอื่น อย่างเงี้ยนะคะมันก็เนี่ยแหละมันก็มุศีลมันไม่ใช่มุสาอย่างเดียวนะแต่มันเป็นการพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดพูดยุยงพูดยุยงบางทีเราไม่ได้ตั้งใจจะยุยงแต่มันเป็นไปเหมือนกับจริตของเรามันไม่ชอบหรือชอบอะไรอย่างนี้เราก็จะพูดให้พูดไปในทางของตัวเองให้อ่าให้ คนฟังมาเข้าข้างในในในมุมมองในความคิดในความเชื่อในความรักหรือชังของเราอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็คือศีลข้อสี่มันก็จะผิดไปเรื่อยๆมันก็จะมัวหมองมัวหมองไปเรื่อยๆเนี่ยอกุศลกรรมบทสิบอย่างเงี้ยนะคะในข้อวาจานะคะมันก็จะเป็นอกุศลไปเรื่อยๆมันสิ่งตกค้างมันเหมือนขยะขยะเวลาเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคะจะสงบมันสงบยากมากเพราะว่ามันก็จะมีสัญญาแห่งความทรงจำว่าคุยเรื่องอะไรมันก็จะค้างอยู่ในจิตเวลาที่เรามานั่งสมาธิทำความสงบมันก็จะ มานะคะมันก็จะมาบางคนก็บอกเดี๋ยวกำหนดเอา <laughs> ถ้าซื่อตรงจริงๆมันกำหนดไม่ทันนะคะมันก็กำหนดไม่ค่อยทันอย่างเนี้ยเราก็พิจารณาเอาได้ไม่ต้องให้ใครมาบอกว่าเราควรทำหรือไม่ทำอะไรจริงๆถ้าเกิดเราแบบเจริญสติไปนะมันสติมันจะบอกเองสติจะเป็นกัลยาณมิตรที่แท้จริงให้เรานะคะบอกว่าอะไรควรไม่ควรอะไรจะควรเว้นห่างอะไรจะควรอ่าอยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างพี่มิ้นกับมิเคสอย่างเงี้ยนะคะเราเป็นกัลยาณมิตรต่อกันวันๆก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเอ่ยมาสักแอะนึงจะพูดถึงใครหรืออะไรเราก็จะเออรู้สึกว่าตัดต่างฝ่ายต่างตัดอะไรเงี้ยไม่พูดถึงนะคะนี่คือเราก็เขาเรียกว่ามอบความปรารถนาดีเพื่อให้กุศลกุศลธรรมของเราเจริญขึ้นอย่างเงี้ยก็จะคอยเตือนกันเอ้ย เออนี่คุยไอ้ตอนนี้คิดเรื่องงานอะไรเยอะไปแล้วนะน้องอย่าลืมปฏิบัติอย่างเงี้ยมีเคก็จะคอยเตือนพี่มิ้นอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเราก็ เขาเรียกว่าเตือนกันให้ปฏิบัติอย่างเงี้ยเนี่ยก็คือกัลยาณมิตรที่ดีนะคะแต่ถ้าเกิดแบบเหมือนกับมานั่งจับเข่าคุยกันแล้วก็นึกถึงเรื่องคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็จะมันตอบได้ในตัวแต่ว่าถามว่ามันไม่ได้เป็นบาปอะไรนะคะในการที่เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าใจเรามันยังธรรมะมันยังไม่ถึงขั้นสันโดษเงี้ยมันก็ยังจะชอบมันจะเหงาไงจิตมันก็จะเหงาเหงาปุ๊บมันก็จะหาเรื่องคุยเรื่องอะไรนะคะถ้าคุยนู่นคุยนี่คุยนั่นหาเพื่อนคุยการสังคมสังสรรค์มันก็ยังเป็นปกติเป็นความเป็นไปปกติของปุถุชนที่ยังไม่ได้เป็นกัลยาณปุถุชนมันก็จะแบบชอบชอบอย่างเงี้ยเพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม นะคะแต่ว่าถ้าเราตั้งคำถามขณะว่าเราจะคบมิตรประเภทไหนเพื่อให้การปฏิบัติของเราดีขึ้นเจริญขึ้นเนี่ยมันก็ต้อง เราก็ต้องดูนะคะเราก็ต้องดูโดยโดยใช้ปัญญาของตัวเองเนี่ยพิจารณาเองเราอยากเราอยากได้ของสูงแต่เรายังคลุกคลีกับของของที่มันไม่ได้เอื้อเฟื้ออย่างเงี้ย เราเลิศสมาธิสติญาณมันจะเจริญ <laughs> ก้าวหน้ามันมันไม่ใช่ว่าห้ามคุยกับใครแต่เขาเรียกว่าคุยอย่างมีขีดจำกัดแต่เวลาที่เป็นคุยในกับเพื่อนอะนึกออกไหมคะมันก็โอ้โหเฮฮาปาร์ตี้คุยเมาท์มอยอะไรเงี้ย นี่คือการเสียเวลานะคะเสียเวลาอันนี้มันอ่าอันนี้พี่มีก็ไม่ได้สุดโต่ง <laughs> แต่ว่าเราพูดในฐานะเหมือนกับเป็นไปเพื่อการปฏิบัติที่เจริญก้าวหน้านะคะ เป็นไปเพื่อการปฏิบัติที่เจริญขึ้นใน ในสมาธิญาณนะอันนี้อันนี้พูดกันในเฉพาะหมู่นักปฏิบัตินะคะก็จึงขอแบ่งปันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรานาคราเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มิ้นด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปใครแชร์ออกไปขอให้ร่ำรวยมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมปลอดภัยจากโรคโควิดค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ